แล้วช่วงไหนตอนไหนอะที่รู้สึกว่าเอ้ยเรารู้สึกว่าเออเราชอบเขาเริ่มอยากจีบแล้วว่ะแบบเข้าตรงๆอะไรอย่างเงี้ย
คือคือครั้งแรกอะที่ผมเจอเขาคือผมผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาสวยแหละเขาน่ารักนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับผมครับผม
ก็ก็ชอบนะแต่แต่ว่าเราก็คิดว่าเดี๋ยวเขาก็จะกลับประเทศเราก็เราก็เลยพยายามแบบโอเคเป็นเพื่อนแหละ
อ่ะ คุณมีความคิดเหมือนผมเลย
เป็นเพื่อนแหละเพราะว่าถ้าถ้าไปจีบปุ๊บแล้วเดี๋ยวเขากลับประเทศไปนี่โห sad อีกเซ็งก็
แซดอีก ผมเป็นอยู่เนี่ยผ่านมาปีนึงแล้ว <laughs> ใช่
เออ ใช่ไหม โอ้ยเสียใจด้วย
ไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาใหม่
อ่ะโอเคก็คือนั่นแหละเราไม่อยากเจออะไรแบบนั้นตอนแรกอะนะเราก็เลยคิดว่าเอาเป็นเพื่อนไปกับเขาเป็นเพื่อนให้เขาเอ่อใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทยได้อย่างเอ่อสบายใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมีคนที่พอจะหันหน้าไปหาได้พึ่งพาได้ปรึกษาได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับผมครับผม สบายใจ ครับครับ อืมอืม
ก็หนุ่มๆนะที่อยากจะจีบเอ่อสาวต่างชาตินะลองลองลองแบบนี้ดูเป็นเพื่อนที่จริงใจกับเขาให้ได้ซะก่อน
ครับ ก่อน เออนี้อันนี้เป็นเรื่องจริงครับเรื่องดีนะ
อ่านะ นะใช่แล้วเสร็จแล้วถ้าเขาอย่างผมกับนาย่าเนี่ยก็คือมันคลิกกันอะคือจากคอยเป็นเพื่อนที่ไว้วางใจนี่แหละแต่ว่ามันคลิกไง
ครับ อืม
มันก็เริ่มแบบเอ้ยมัน
มีความรู้สึกแล้ว
มันเออมันมันน่ารักนะมันดีนะมันเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้นะคือทั้งคู่นะหมายถึงว่าไม่ใช่แค่ผมคิดอย่างเดียวคือเขาก็
อืม ครับครับ อ่าถูกต้องครับ
คิดแบบนั้นเหมือนกัน
อ่า
แต่ก็ยังมีเส้นของความแบบก็เอาไม่อยากไม่อยากที่จะสานสัมพันธ์ต่อเพราะว่าคิดเหมือนเดิม
ยังไงดีอะ เผื่อเผื่อกลับ
อ่ะเผื่อเขากลับประเทศไป
อืมอันนี้อันนี้เป็นเรียกได้ว่าเป็นปัญหาของชายไทยเพราะว่าผมเองก็เจอเหมือนกัน
ครับ
ส่วนตัวผมถ้าเกิดผมเจอผู้หญิงหรือว่าไปคุยเนี่ยอันดับแรกก็คือจะดูก่อนว่าเขาอยู่ไทยนานหรือเปล่า
อ่าอ่าอ่า
แบบ มี plan จะอยู่ไหมแต่ถ้าแบบอยู่อาทิตย์สองอาทิตย์เป็นเพื่อนดีกว่า
อ่าอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นใช่ครับ
จะไม่ไปไกลกว่านั้น อืม
แต่ว่าก็คือนั่นแหละมันก็เริ่มมาอย่างนั้นนะของผมกับนายานะก็
อืม
ค่อยๆคุยค่อยๆใช้เวลาด้วยกันทำดนตรีด้วยกันก็คือไอ้โปรเจกต์ที่เขาจะทำเพลงเนี่ย
อ่า ครับผม
ผมก็อ่ะเอาตัวเองเสนอตัวเองเข้าไปอยู่ในโปรเจกต์เขาด้วยไปช่วยไปช่วยเล่นดนตรีไปช่วยทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยใช้เวลาร่วมกันเยอะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับคุยกันมากขึ้นแล้วก็
ทางนี้เลย อ่า อืม มีความรู้สึกอะเนาะ
อ่าใช่แล้วมันก็เริ่มกลายเป็นว่าเขาเรียกว่าอะไรคุยกันตลอดเวลา
มันก็
เหมือนแบบหายไปก็ถามหาหายไปก็ตามหาอ้าวเอ้ยทำไมอยู่เงียบไป
มันน่าจะมากแล้ว เออเออ เออ
อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนมาคุยกันอะว่าเออยูจะเอายังไงยูจะไม่ไม่ไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้จริงจังขนาดนั้น
ครับผม โอเค ไม่จังโอเค
แต่ว่าคุยกันให้รู้เรื่องว่าอ่ะสรุป
เรายังไง
เราจะคบกันดีไหมพอรู้สึกว่าเราน่าจะเป็นมากกว่าเพื่อนนะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อุ้ยอยู่ถามนี้เลยเหรอ
มันไม่ได้ไม่ได้ตรงขนาดนั้นอะนะ
เรา เราจะถามอยู่ว่าแบบ you แบบ is it ask you like you wanna be my girlfriend or
I don't remember <laughs> how it was.
or just like you wanna be together that's it
Uh, like I don't remember how we uh, go to like uh, dating.
yeah yeah it's all good
I remember how we go with relationship
yeah yeah yeah
อ่า
after dating. It's like more serious. I remember like we talk. Okay, we already
อื
kind of dating <laughs> some months.
ม
It's getting more serious.
อื ม
So uh,
น่ารักน่ารัก
this step I remember how, but how we went from friend to.